สวัสดีฮะนี่คือ รายการเกมคูล็อกรีวิวเกมนะฮะนี่คือเออ บัวอยู่ฮะมองฮะ โอเคฮะน่ากลัวไหมฮะนี่คือบ้านโบกของเรามาเยี่ยมได้นะฮะ คือนี่คือไอพีเออของเซิร์ฟสตัง
จะเบียดทำไมฮะ
ของเซิร์ฟ Skunkz นะ บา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 ฮะเดี๋ยวอ่านเสียงไม่ได้ไม่รู้นะ
โอ้ยเหลือห้าขีด
โอเคนะนี่คือบ้านบ้านครึ่งครึ่งคนก็ครึ่งเห็ดครึ่งคนเอ้ยครึ่งเออครึ่งรูปไม่ถูกนะพูดไม่ถูกนะ
จะวิ่งมาเอา ดูเหตุฮะ
คือเออครึ่งเห็ดครึ่งหินนะฮะ เออขอแนะนำตัวผมชื่อคุณอาร์สั้นหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์นะมาเจอกันได้นะฮะ นี่
แล้วเล่นเซิร์ฟฮะดูเซิร์ฟ
นี่คือคุณชาร์ปนะเขาคือชาวใบ้ที่สุดในโลกนะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ฟังไม่ค่อยได้ยินนะฮะ
และนี่คือผมฮะ
เฮ้ยเนี่ยชาวล็อกมาแล้วฮะ เนี่ยคือคุณบอลนะ ฮัลโหล
ไอโยถือทำไมน้ำตาลก้อนใหญ่จังเลย
เขา ไม่รู้เอาไปเลยฮะ
เป็นน้ำตาลปะ
เนี่ยใครใครป้าน้ำตาลนะเอาไปเลยเอาไปเลยเอ
กระดาษ
ใครป้าน้ำตาลเอาไปเลยฮะ เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่ะจะดูดยามา
เออเป็นโรคเบาหวานไม่รู้
ฮัลโหลครับ
ตัว กูล็อกนะฮะไม่ได้ใครเป็นชาวล็อกบ้าง
ผมชอบแล้ว ความถามจริงฮะคุณอัดแล้วไปลงยูทูบหรืออะไรฮะ
ลง ยูทูบ ฮะ
ขอขอ ชื่อชื่อยูทูบคนละ
เดี๋ยวค่อยดิผมยังไม่รู้เลยยัง
ตอนนี้อัดอยู่ว่าผม
ผมไม่แน่ใจว่าลง ยูทูบ ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดใครลงได้ก็ช่วยไปลงให้ด้วยนะขอเอ็มเอาไฟล์ไปให้ด้วย
ผมก็ไป ถ้าโหลดได้แล้วก็เอาไฟล์ไฟล์ให้ผมด้วย
อ่ะฮะ ใครลงได้ก็ลงให้หน่อยนะโอเคมาเรื่องเข้าเราของสักเฮ้ยไปเข้าเรื่องของเราต่อนะ นี่คือผลงานครั้งแรกของพวกเรานะนี่คือเกมอู้อู้นะฮะใครจะไม่ได้ก็เชิญนะฮะ
อู้อู้
มันก็อู้
มันมาไกลเหลือเกิน
โอเคมาเข้าเรื่องกันดีๆกันเอ้ยเข้าเรื่องกันดีกว่านะคือวันนี้เราจะไป หาแรกกันนะฮะ โอเคคุณบอล
แป๊บนึงฮะ
ใครก็ได้เป็นซองโฮกับผมมาฮะ คุณท่านผู้ชมวันนี้ท่านจะได้เห็นสตอโฮมันจริงนะ
สตอโฮบ้านใครฮะ
อ่าใครล็อกประตูวะ
บ้านใครฮะคุณวะ
โอเคเอ้ยเปิดประตูไม่ได้ โอเคนะเปิดประตูได้แล้วนี่คือประตูอัตโนมัติของพวกเรานะไม่เสือกไม่เปิดนะเซิร์ฟแหละ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะฮะเนี่ยทำมาสตอโฮฮะคือบ้านของคุณบอลเนี่ยกลายเป็นห้องทดลองแล้วของพวกเราไปแล้วนะฮะ ไปกันเลย มามามา
ออกมาก่อน
โอเคคุณไปก่อนนะผมเป็นตากล้องนะ
อาจจะสงอาจจะสงสัยนะฮะ
โอเคฮะ
ว่าทำไมผมมีจับตา
ช่างมันนะฮะเออใช่เอาเดินไปสิฮะผมถ่ายอยู่
เออ
มาเดียวผมมาเดียวไปไป ไปไปไปเดินตรงไป ตรงไปไอ้ ไออุดว่ะ โอเค เออท่านผู้ชมจะเห็นว่า เออทำไมมันเยอะจัง ทำไมมันเยอะจัง อุดเยอะอ่ะมืดเลย มืดเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วฮะ คุณบอล ชิบหายแล้ว มีซอมบี้อยู่ มีซอมบี้อยู่ที่นี่ Help me
เห็นก็จะ ขัง ขัง
เธอได้ช่วยผมด้วยอ่ะตากล้องไม่มีของนะไม่มีของเลย
อันนี้เดี๋ยว
เอ้ยใครดับไฟเปิดเดี๋ยวมันเจอ โอเคนะ ไอ้มานี่คือ spawner นะ
อันซุกมากนะมาขุดบ้านผมแล้วเจอ
นี่คือบ้านของคุณบอลเขานะ
ตองโหนะ
เนี่ยพวกเรามาเล่าเรื่องผีกันนะเอ้ย มาเล่าเรื่องผีกันก่อนนะ
ใครมาเปิดน้ำว่าอุดด้วย
นี่ใคร คือผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะฮะตองโฮเนี่ยบางคนอาจจะรู้จักนะไม่รู้จักก็ได้หรือรู้จักทุกคนก็ว่าได้นะ เป็นสถานที่ที่ฮีโร่บายอ่ะเป็นเอ่อ
แต่แต่เรื่องนี้ไม่มีมอด
จังหวะไม่มีมอส
ฮีโร่บายนะ
คือมันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะไม่แน่ใจว่ามีฮีโร่บายหรือเปล่าเออคุณอยากรู้ไปที่เออหนึ่งจุดห้านะฮะ
มีฮะ
ไปเล่นที่หนึ่งจุดห้าได้
คนลองพิมพ์คำว่าฮีโร่บายขึ้นเลย
ฮะ
ให้ให้ทางให้ทาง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 เกมอ่ะ ให้อุดไหนวะ
โอเค
ว่าฮีโร่บาย
เนี่ยดูหูล็อกฮะแม่งโคตรชาวล็อกเลยฮะ โอเคเอาอัดต่อ โอ้ย แล้วผมจะพาทุกคนสตองโฮนะคุณบอลนะตามมา
ใครทำผิดวะ พิมพ์ว่าฮีโร่บายฮะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ทางทางเกมอ่ะ
ตากล้องไปก่อนแล้ว ตากล้องไม่รอใครแล้ว
กูรำคาญเหลือเกินนั่นแหละ
ไปไม่รอใครเลย
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมออกปาร์ตี้คนนะ
ไม่ได้ออฟ
ต้องปาร์ตี้ใหม่กันอะ
ไม่ได้ออฟไม่เชื่อดู หายเรื่องแล้ว
โอ้ยซอมบี้
เนี่ยนี่คือสตองโฮนะฮะเอ้ยทำไมเรื่องผมเหลือแค่ขีดเดียวไม่รู้ตัวเลย
ต้องโฮมบ้านกูนะ
เนี่ยนะคือ stronghold จะเป็นอย่างนี้นะ
พิมพ์เข้าฮีโร่บาร์ให้หน่อยดิฮะ
คือเออจะมาคล้ายๆท่านผู้ชมจะสัง จะสังเกตว่าจะ
พิมพ์เข้า ฮีโร่บาร์นะ
เป็นที่ของ Herobrine จริงๆนะฮะจริงๆนะฮะ
เอาเกม พิมพ์ไหนฮะพิมพ์ไหนฮะพิมพ์
ตีคุณบอลนะลองตีคุณลองตีหินพวกนี้นะฮะคุณลองตีหินพวกนี้นะคุณบอลนะ
พิมพ์ในเกมอ่ะฮีโร่บาร์
ตีไปเรื่อยๆคุณจะเจอ silverfish นะฮะ โอ๊ย
ไหนฮะ
ตีทุกอันนะฮะบางอันอ่ะไอพวกแตกๆอ่ะตีเลยฮะพวกแตกๆอ่ะ I want to T N T ตีเลย
เรียกแต่ทำไมฮะ
ตีให้มันแตกเลยฮะ คือผมจะให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นสัตว์ ตัวหนึ่งฮะ
ธรรมดา
มันเป็นปลานะปลาเหล็กนะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า silverfish นะฮะ
ธรรมดาฮะ
แปลไทยแปลว่าเป็นในปลาเหล็กนะ
อันไหนฮะ โอ้ตกใจ
ขุดตรงเนี้ยขุดได้หมดเลย
มัน คนเนี้ยเหรอ
เออขุดเนี้ยขุดตรงเนี้ย
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
คือต้องขุดไปเรื่อยๆฮะ มันเป็นบางอันนะ โอเคนะฮะ โอ้ โอ้ น้ำร้อนนะฮะ ที่นี่ใหญ่มากนะอย่างกับเขาวงกตเลยไม่เชื่อถามคนที่เล่นดูได้เลยนะ สวัสดีฮะนี่คือ รายการเกมคูล็อกรีวิวเกมนะฮะนี่คือเออ บัวอยู่ฮะมองฮะ โอเคฮะ น่ากลัวไหมฮะนี่คือบ้านโบกของเรามาเยี่ยมได้นะฮะ คือนี่คือไอพีเออของเซิร์ฟ Skunkz
จะเบียดทำไมฮะ
ของเซิร์ฟ Skunkz นะ บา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 ฮะเดี๋ยวอ่านเสียงไม่ได้ไม่รู้นะ
โอ้ยเหลือห้าขีด
โอเคนะ
ตรงนี้เรา
นี่คือบ้าน บ้านครึ่งครึ่งคนเอ้ยครึ่งเห็ดครึ่งคนเอ้ยครึ่งเออพูดไม่ถูกฮะพูดไม่ถูกฮะ
ดูเหตุฮะ
คือเออครึ่งเห็ดครึ่งหินนะฮะ เออขอแนะนำตัวผมชื่อคุณอาร์ซ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์นะมาเจอกันได้นะฮะ นี่
ตรงนั้นเซิร์ฟฮะได้เซิร์ฟ
นี่คือคุณชาร์ปนะเขาคือชาวใบ้ที่สุดในโลกนะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ ฟังไม่ค่อยได้ยินนะฮะ
และนี่คือผมฮะ
เอ้ยเนี่ยชาวล็อกมาแล้วฮะ เนี่ยคือคุณบอลฮะ ฮัลโหล
ฮัลโหลคือทำไมน้ำตาลก้อนใหญ่จังเลย
เขา ไม่รู้เอาไปเลยฮะ
เป็นแบบน้ำตาลปะ
เนี่ยใครใครบ้านน้ำตาลนะเอาไปเลยเอาไปเลยเอะ
กระดาษ
ใครบ้านน้ำตาลเอาไปเลยฮะ เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่ะจะดูดยามา
เออเป็นโรคเบาหวานไม่รู้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮะ กูล็อกนะฮะไม่ใครเป็นชาวล็อกบ้าง
ผมชอบครับ คุณถามจริงฮะคุณอัดแล้วไปลง YouTube หรืออะไรฮะ
ลง YouTube ฮะ
ขอขอ ชื่อชื่อ YouTube คนละ
เดี๋ยวค่อยดิผมยังไม่รู้เลยยัง
ตอนนี้อัดอยู่ว่า
ผมไม่แน่ใจว่าลง YouTube ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดใครลงได้ก็ช่วยไปลงให้ด้วยนะขอเอ็มเอาไฟล์ไปให้ด้วย
ผมก็ ถ้าโหลดได้แล้วก็เอาไฟล์ไฟล์ให้ผมด้วย
อ่ะฮะ ใครลงได้ก็ลงให้หน่อยนะฮะโอเคมาเรื่องเข้าเราของต่อเฮ้ยไปเข้าเรื่องของเราต่อนะ นี่คือผลงานครั้งแรกของพวกเรานะนี่คือเกมอู้อู้นะฮะใครจะมาเล่นก็เชิญนะฮะ
โอ้โห
มันก็อู้
มันมาไกลเหลือเกิน
มันจะทดลองให้ดู โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเอ้ยเข้าเรื่องกันดีกว่านะคือวันนี้เราจะไป หาแร่กันนะฮะ โอเคคุณบอล
แป๊บนึงฮะ
ใครก็ได้ไป stronghold กับผมหน่อยฮะ คุณท่านผู้ชมวันนี้ฮะจะได้เห็น
ตองโฮบ้านใครฮะ
stronghold มันจริงฮะ อ่าใครล็อกประตูวะ
บ้านใครนะคุณป่ะ
โอเคเอ้ยเปิดประตูไม่ได้ โอเคนะเปิดประตูได้แล้วนี่คือประตูอัตโนมัติของพวกเรานะไม่เสือกไม่เปิดนะเซิร์ฟแหละ โอ้พระเจ้าจอมันยอดมากนะฮะเนี่ยทำมา stronghold ฮะคือบ้านของคุณบอลเนี่ยกลายเป็นห้องทดลองแล้วของพวกเราไปแล้วนะฮะ ไปกันเลย มามามา
ออกมาก่อน
โอเคคุณไปก่อนนะผมเป็นตากล้องนะคุณ
คุณอาจจะสงอาจจะสงสัยนะฮะ
โอเคฮะ
ว่าทำไมผมมีจับตา
ช่างมันนะฮะเออช่างเอาเดินไปสิฮะผมถ่ายอยู่ ผมมาเดียวผมมาเดียวไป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 เดินตรงไป ตรงไปไอ้ ใครอุดวะ โอเค เออท่านผู้ชมจะเห็นว่า เออทำไมมันเยอะจัง ทำไมมันเยอะจัง อุดเยอะอ่ะมืดเลย มืดเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วฮะ คุณบอล ชิบหายแล้ว มีซอมบี้อยู่ มีซอมบี้อยู่ที่นี่ Help me
ขัง ขัง
เธอได้ช่วยผมด้วยอ่ะตากล้องไม่มีของนะไม่มีของเลย
อันนี้เดี๋ยว
เอ้ยใครดับไฟเปิดเดี๋ยวมันเจอ โอเคนะ ไอ้บ้านนี่คือ spawner นะ
อันซุกมากนะมาขุดบ้านผมแล้วเจอ
นี่คือบ้านของคุณบอลเขานะ
ตอโหนะ
เนี่ยพวกเรามาเล่าเรื่องผีกันนะเอ้ย มาเล่าเรื่องผีกันก่อนนะ
ใครมาเปิดน้ำว่าอุดด้วย
นี่ใคร คือผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะ stronghold เนี่ยบางคนอาจจะรู้จักนะไม่รู้จักก็ได้หรือรู้จักทุกคนก็ว่าได้นะ เป็นสถานที่ที่ Herobrine อ่ะเป็นเอ่อ
แต่แต่เซิร์ฟนี้ไม่มี mod
จังหวะไม่มี mod
Herobrine นะ
คือมันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะไม่แน่ใจว่ามี Herobrine หรือเปล่าเออคุณอยากรู้ไปที่เออหนึ่งจุดห้านะฮะ
มีฮะ
ไปเล่นที่หนึ่งจุดห้าได้
คนลองพิมพ์คำว่า Herobrine ขึ้นเลย
นะ
ให้ให้ทางให้ทาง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 เกมอ่ะ ให้อุดไหนวะ
โอเค
ว่า Herobrine
เนี่ยดูหูล็อกฮะแม่งโคตรชาวล็อกเลยฮะ โอเคเอาอัดต่อ โอ้ย แล้วผมจะพาทุกคน stronghold นะคุณบอลนะฮะตามมา
ใครทำผิดวะ จริงว่าที่ระบายฮะ
บริวารบริวาร
ทางทางเกมอ่ะ
ตากล้องไปก่อนนะ ตากล้องไม่รอใครละ
กูรำคาญเหลือเกินนั่นแหละ
ไปไม่รอใครเลย
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมออกปาร์ตี้คนนะ
ไม่ได้ออก
ตั้งปาร์ตี้ใหม่กันอะ
ไม่ได้ออกไม่เชื่อดู หายไปไหม
โอ้ยซอมบี้
เนี่ยนี่คือ stronghold นะฮะเอ้ยทำไมเรื่องผมเหลือแค่ขีดเดียวไม่รู้ตัวเลย
ตองโฮมบ้านกูนะ
เนี่ยนะคือ stronghold จะเป็นอย่างนี้นะ
จริงก็ฮีโร่บายให้หน่อยนะ
คือเออจะมาคล้ายๆท่านผู้ชมจะสัง จะสังเกตว่าจะ
จริงก็ ฮีโร่บายนะ
เป็นที่ของ Herobrine จริงนะฮะจริงๆนะ
ต้องเกม กินไหนฮะกินไหนฮะกิน
ดีคุณบอลนะลองตีคุณลองตีหินพวกนี้นะฮะคุณลองตีหินพวกนี้นะคุณบอลนะ
กินในเกมอ่ะฮีโร่บาย
ตีไปเรื่อยๆคุณจะเจอ silverfish นะฮะ โอ๊ย
ไหนฮะ
ตีทุกอันนะฮะบางอันอ่ะไอพวกแตกๆอ่ะตีเลยฮะพวกแตกๆอ่ะ I want to T N T ตีเลย
เรียกแต่ทำไมฮะ
ตีให้มันแตกเลยฮะ คือผมจะให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นสัตว์ ตัวหนึ่งฮะ
ธรรมดา
มันเป็นปลานะปลาเหล็กนะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า silverfish นะฮะ
ธรรมดาฮะ
แปลไทยแปลว่า
อันไหนฮะ
ในปลาเหล็กนะ
โอ้โหตกใจหมด
ขุดเนี่ยขุดได้หมดเลย
อันคนคนนี้เหรอ
เออขุดเนี่ยขุดพวกเนี้ย
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
คือต้องขุดไปเรื่อยๆฮะต้องมันเป็นบางอันนะ โอเคนะฮะ
ครับ
โอ้ โอ้ นี่ยาวนอนนะฮะ ที่นี่ใหญ่มากนะอย่างกับเขาวงกตเลยไม่เชื่อถามคนที่เล่นดูได้เลยฮะ